ชวนทุกท่านมาดูภาพนี้กันก่อนนะ ลำดับขั้นการดำเนินงานด้านความปลอดภัย ผมชวนคิดตามง่ายๆฮะ สมมุติว่าเราตั้งโรงงานมาโรงงานหนึ่งนะ ท่านต้องการหาคนใช่ไหม ท่านก็สัมภาษณ์พนักงาน ท่านถามคำถามเพื่อวัดทัศนคติด้านความปลอดภัยของเขา ทำอย่างดีเลย ท่านเอา behavior based safety เข้ามาดำเนินงานด้วย เพราะว่าอยากให้ทุกคนมีพฤติกรรมปลอดภัย เราอยากให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็เอา บี บี เอส มาใช้นะ เราคิดแบบนี้ใช่ไหม แต่ผมถามหน่อยครับว่า เราอยากให้พนักงานทำงานด้วยความปลอดภัยเนี่ย เขาจะทำได้ไหมครับ ถ้าเกิดเขาไม่มี procedure ให้ปฏิบัติตาม หรือผมเรียกเป็นอย่างนี้ดีกว่า ไม่มี เอส โอ พี Safety Operating Procedure ให้ทำ เขาจะทำงานได้ปลอดภัยได้ไง ถ้า step งานมันมันไม่มีไม่ชัด หรือว่าเมื่อเขามี procedure มี เอส โอ พี แล้ว แต่องค์กรไม่มีระบบ training เขาจะปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัยได้อย่างไร ถ้าเกิดมันไม่มีเรื่องของการสื่อสารวัดผลนี่ก็คือเป็นเรื่องของระบบ training นั่นเองนะฮะ หรือสมมุติว่าเรามี สอง อย่างนี้เรียบร้อยเลย มี procedure แล้วนะ มีระบบ training ที่ดีแล้ว เอา บี บี เอส เข้ามาใช้แล้ว แต่กระบวนการผลิตของเรายังไม่ปลอดภัย หรือเราอาจจะยังใช้เครื่องมือเครื่องจักรที่มันยังไม่ปลอดภัย เพราะนั้นความเสี่ยงมันก็ยังมีเยอะอยู่ ดังนั้นถ้าเกิดเราเอา บี บี เอส เข้ามาใช้โดยที่ส่วนที่เป็นพื้นฐานน่ะมันยังไม่ถูกพัฒนาได้มากเพียงพอ บี บี เอส มันอาจจะไปโฟกัสอยู่แค่เรื่อง พี พี อี อ่ะ นึกออกไหมว่า บี บี เอส โฟกัสเรื่อง พี พี อี คืออะไร คือคอมเมนต์หรือบอกเขาให้แก้ไขได้แต่ว่าใส่หมวก ใส่แว่น ใส่รองเท้า safety ใส่ถุงมือ มันจะวนๆอยู่แค่นี้ฮะ ต่อให้เขามีทัศนคติที่ดีด้านความปลอดภัยเนี่ย มันก็จะทำพฤติกรรมที่ปลอดภัยไม่ได้ เพราะว่าไม่มีความรู้ นี่คือตัวอย่างยกตัวอย่างง่ายๆ ทั้งๆที่พฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยมันอาจจะมาจากที่ว่าเขาไม่มี เอส โอ พี ที่ดี หรือเขาไม่มีระบบ training ที่ดีพอ ดังนั้นการจะทำให้ความปลอดภัยมันเกิดขึ้นจริงๆนั้น ผมมองว่ามันต้องเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบครับ ไม่ใช่อยู่ๆก็เอา บี บี เอส เข้าไปใช้เลย มันต้องเกิดแบบเป็นระบบ อธิบายภาพกราฟแบบนี้ฮะ นี่ก็คือช่วงเวลาที่ดำเนินงานนะ เราตั้งโรงงานขึ้นมาโรงงานหนึ่งปึ้ง ช่วงแรกจริงๆเนี่ยเราต้องดูตั้งแต่พื้นฐานคือกระบวนการผลิตเราปลอดภัยหรือยัง มันต้องปลอดภัยตั้งแต่ตอนต้นเลย เขาเรียกว่า inherent safety design อ่า หรือว่า เอ้ย ถ้าท่านยังใช้สารเคมีที่มันอันตราย เราสามารถใช้สารเคมีชนิดอื่นทดแทนได้ไหม อย่างคลอรีนอย่างเงี้ย ปัจจุบันมีตัวอื่นที่สามารถใช้ทดแทนได้คือความเป็นพิษมันน้อยลง ต่อมา เราพัฒนาต่อมาในขั้นที่สองก็คือเราต้องมีระบบบริหารจัดการเข้ามาใช้ ถูกไหมเช่น ไอ เอส โอ อย่างนี้ชัดเจน Process Safety Management มีคำว่า Management ก็คือเป็นการบริหารจัดการนะ เพราะว่าในข้อบังคับเขียนชัดเจนว่า ความปลอดภัยกระบวนการผลิตเนี่ยคือการใช้ความรู้ทางด้านวิศวกรรม และการบริหารจัดการในการชี้บ่งประเมินควบคุมอันตราย อันสุดท้ายที่จะทำก็คือโฟกัสไปที่เรื่องของพฤติกรรมบุคคลและ ซึ่งตรงนี้เราจะทำในช่วงที่สองส่วนนี้มันแข็งแกร่งเพียงพอแล้ว จริงๆผมก็ไม่อยากโฟกัสว่าเอ้ยช่วงเวลาช่วงแรกฉันต้องทำแบบนี้แบบนี้หรอก เพราะในความเป็นจริงเราอาจจะทำพร้อมกันเลยก็ได้ แต่สิ่งที่อยากจะสื่อจริงๆก็คือว่า สองส่วนแรกเนี่ยมันต้องมีความแกร่งประมาณนึงก่อน เราถึงจะทำส่วนสุดท้ายเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าผมทราบดีครับว่าฟังมาถึงตรงนี้ทุกท่านเนี่ยกำลัง ตอบคำถามในใจตัวเองอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันว่าตอนนี้เนี่ยฉันมาถึงขั้นนี้แล้วนะ ไอ้สองขั้นนี้ฉันผ่านมานานแล้วนะฮะ ก็ไม่ผิดครับ แต่ว่าเราต้องตั้งคำถามนะ ว่าถ้าเกิด สองส่วนนี้เราทำมาแล้ว เราได้คะแนนเท่าไหร่ ถ้าให้คะแนนจริงๆอ่ะเราได้กี่คะแนน เพราะปกติถ้าเกิดระบบ ไอ เอส โอ หรือแม้กระทั่ง พี เอส เอ็ม เองก็ตามเลยนะ เราไปทำการ audit ใช่ไหม สิ่งที่ได้มาคือเราเป็น เอ็น ซี ไง ถ้าเราไม่ผิดข้อกำหนดไม่ผิดข้อบังคับ ก็คือเราเราผ่าน แต่ถ้าเกิดต้องให้คะแนนจริงๆ เราได้คะแนนเท่าไหร่ นั่นคือสิ่งที่เราต้องถามตัวเองนะครับ ดังนั้นโดยสรุปแม้ว่าเราจะเดินมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถ กลับไปทบทวนสองส่วนที่เราดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยได้ว่าเรายังขาด หรือต้องพัฒนาตรงไหนอีกไหม โดยรวมแล้วเนี่ยผมมองว่าไอ้เจ้า บี บี เอส นะ มันเป็นส่วนปิดจ็อบ เป็นส่วนปิดจ็อบเลยนะฮะ เพียงแต่ว่าเราจะไม่สามารถทำมันได้ดี หรือพัฒนาต่อยอดได้แบบ perfect ถ้าพื้นฐานเราไม่ดีนะ เพราะว่าลำดับขั้นการพัฒนางานด้านความปลอดภัยมันเป็นเป็นแบบนี้